สวัสดีครับผมทนายเดชาเมื่อเช้าดูข่าว เขาบอกว่ามีการหลอกการกู้ยืมเงินกันเป็นร้อยล้านฟังแล้วตกใจครับ นะฟังแล้วตกใจนะครับมีการหลอกยืมเงินกันเป็นร้อยล้านนะครับ คราวนี้ <coughs> ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรอันนั้นผมไม่ก้าวล่วงอยากจะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับว่ากู้ยืมเงินกับฉ้อโกงเนี่ย มันไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นการกู้ยืมเงินเนี่ยเป็นเรื่องทางแพ่งต้องไปฟ้องเป็นคดีแพ่งยึดทรัพย์บังคับคดีเอากับทรัพย์สิน ไม่ติดคุกติดตารางแต่ถ้าเป็นลักษณะ ฉ้อโกง โดยอ้างเรื่องการกู้ยืมเงิน อันนี้เป็นลักษณะ เป็นคดีอาญามีเจตนาตั้งแต่แรก นะที่จะได้เงินจากผู้เสียหายไม่มีเจตนาที่จะใช้หนี้ตั้งแต่แรกเลยอ่าอันนี้เรียกว่าฉ้อโกงมีโทษจำคุกนะครับนะอ่าเพราะฉะนั้นสองกรณีนี้ไม่เหมือนกันเลยครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพใครติดตามข้อมูลข่าวสารจากช่องทนายคลายทุกข์นะครับเราไม่พาดพิงคดีไหนนะให้ความรู้ ดังนั้นถ้าเราเสียเงินไปเป็นร้อยล้าน โดยการให้บุคคลอื่นกู้ยืมเงินเราต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือลูกหนี้ลงลายมือชื่อลูกหนี้ถ้าการกู้ยืมเงินเกิน สองพัน บาท นะครับถ้าไม่มีหลักฐานก็ฟ้องร้องไม่ได้จบหนี้ศูนย์ นะครับนะอันนี้เล่าให้ฟังนะฮะ นะฮะ คราวนี้ถ้าเกิดมีการกู้ยืมเงินกันหลายๆครั้งเป็นร้อยล้านบาท นะครับเราจะมาฟ้องกู้มันจะมาฟ้องว่าเป็นการฉ้อโกงได้ไหมฟ้องนะมันฟ้องได้แต่ผู้เสียหายจะสามารถ สืบพยานหลักฐานให้ศาลเชื่อได้ไหม ว่า เขามีเจตนาที่จะโกงตั้งแต่แรกไม่มีเจตนาที่จะกู้ยืมเงิน นะถ้าสืบได้มันก็เป็นคดีฉ้อโกงถ้าสืบไม่ได้ศาลก็ยกฟ้อง ฉ้อโกงมีเจตนาตั้งแต่แรกที่จะมาโกงมาได้เงินได้ทรัพย์สิน ผิดสัญญากู้ยืมหรือผิดสัญญาทางแพ่ง ตอนแรกมีเจตนาที่จะกู้ยืมแต่ตอนหลังมีปัญหา ไม่สามารถหาเงินมาคืนได้เรียกว่าผิดสัญญาในอนาคตเป็นคดีแพ่ง ข้อกฎหมายง่ายๆนำมาเล่าสู่กันฟังเห็นว่าดีมีประโยชน์กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพจทนายคลายทุกข์ด้วยครับจุกรูจุกรู มีเงินก็เอานอนกอดไว้ไม่ต้องให้คนอื่นกู้ยืมโดยเฉพาะดอกสูงๆครับส่วนใหญ่จะศูนย์ทั้งต้นและดอกครับจุกรูจุกรู